ชุมชนบ้านบุ ตั้งอยู่บริเวณริมคลองบางกอกน้อยฝั่งใต้ หลังสถานีรถไฟธนบุรี เป็นย่านชุมชนที่ทำขันลงหินหรือขันบุมาแต่โบราณ แต่ในปัจจุบันอาชีพนี้กลับกำลังจะหมดไป ด้วยค่านิยมสมัยใหม่ที่เข้าใจว่าอาชีพงานฝีมือที่ต้องลงแรงทั้งแรงกายและแรงใจ ได้ค่าตอบแทนที่ไม่คุ้มค่า และเป็นงานที่ไม่สามารถเชิดหน้าชูตาในวงสังคม
พี่คิดว่าเขาเอาไปทำอะไรครับคนซื้อขัน
เขาก็ลุงคนก็เอาไปให้สำหรับแขกผู้ใหญ่ที่พวกปลดเกษียณน่ะเอาไว้ดูเป็นที่ระลึกอ่ะ ทีเขาก็ไปใช้ตักบาตรมั่งอะไรมั่ง
อ๋อครับ ตอน ขายช่วงที่ขายดีนี่เป็นช่วงไหนครับ
ช่วงแบบเขาปลดเกษียณกันเงี้ยแต่ตอนนี้ของขายดีมากเลยออกไม่ทันเลยเพราะมีคนงานอยู่แค่9 คนเองก็จะหมดแล้วไม่มีแล้ว
อ๋อครับ ทำไมพี่ถึงมาทำอาชีพนี้อะครับ
โอ้ทำตั้งแต่ออกป.4 มาทำมานี่มา30 กว่าปีแล้วก็จะ40แล้วอะ
แล้วรายได้ของพี่อะมี
ก็วันก็หลายตังค์อ่ะบางที500มั่งทีก็300 400มั่ง แล้วแต่ใบแต่ละใบไม่เหมือนราคาไม่เหมือนกัน
สมัยก่อนนี่ช่วงไหนขายดีกว่ากันนะครับ
มันก็พอตอนนี้ก็ขายดีไม่มีคนงานทำอยู่แค่สองตันเองช่วงนี้ขายทำอะไรก็ออกขายได้หมดนะ เขาสั่งมา
ถ้าเทียบ สมัยนี้กับสมัยก่อน
พูดสมัยก่อนขายดีกว่า
สมัยก่อนขายดีกว่าอ๋อ
อืม สมัยก่อนราคาถูกสมัยนี้ข้าวของก็แพง ข้างบนก็ใช้สูงขึ้นเนี่ย ใช้ละไอ้นั่นของเงินซื้อสูงขึ้นสูงขึ้น ใช่ป่ะ
อืมเดี๋ยวนี้ทำไมถึงเด็กรุ่นใหม่ถึงไม่ค่อยมาซื้อครับ
พอเขามาทำแล้วบอกว่างานอื่นดีเขาก็ไปมีนะมาทำงานดีๆเขาก็ไปกันหมดเลย เขาก็เลยอยู่แค่เนี้ยไม่รู้จะไปทำอะไรแค่อายุมากกันแล้ว อืม
ถ้ามันจะหมดไปพี่เสียดายมากเลยว่า
เสียดายเสียดายจ้ะ
ค่านิยมเปลี่ยน
อืมคือคนทำอาชีพนี้แบบ
อา คือลูกหลานน่ะเปลี่ยนค่านิยมไง คือเขามองว่าอาจจะไอ้พวกนี้ อาชีพแบบนี้ไม่แน่นอนหรือเปล่าซึ่งจริงๆมันเป็นตัวเองดีเนาะอิสระดีอะใช่ไหมรายได้ก็ของเราอะไรเงี้ย แต่นี่คนที่ซื้องานฝีมือจริงๆมันก็มีแค่กลุ่มเดียว เออกลุ่มอาจจะกลุ่มพวกชาวต่างชาติที่เขาชอบ
ค่ะ
handmade อะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนไทยทั่วไปหรือคนทั่วไปเขาอาจจะเฮ้ย อย่างงี้ก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นจะต้องแบบไปซื้อ200เลยซื้อ100เดียวก็พอก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืม
งานหัตถกรรมอะถ้าไม่ใช่แนวแบบศิลปาชีพอะ พี่ว่าอยู่ยากอะ รัฐภาครัฐที่ส่งเสริมก็เห็นมีนะแต่ว่ามันเหมือนว่า มันไม่ตลอดรอดฝั่งไงไม่รู้ว่าคือส่งเสริมเขาเป็นพักๆอะ จริงๆอาจจะไม่ต้องมองว่าต้องเป็นลูกหลานก็ได้ไงมันน่าจะแบบเฮ้ยใครสนใจหรืออยากจะมีอาชีพอะไรเงี้ยถูกไหม
อืม
มาอาจจะเป็นใครก็ไม่ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ถ่ายทอดอาชีพไป หรือคนนั้นก็ เข้ามาช่วยแล้วก็เป็นลูกจ้างเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็มาทำด้วยกันอันนั้นก็น่าจะได้ส่วนหนึ่งนะถ้าเขามองเออื
อ ม
ฉันต้องแบบ มีลูกมีหลานมาต่ออะไรเงี้ยมันหายากอะ
อาใช่เขา
เด็กสมัยนี้คงไม่เอาอะงานหนักอะ เป็นศูนย์เลยนะของกรุงเทพเลยนะ
อืม
คุณตีบาตรเนี่ยคุณตีทุกวันเลยไปนั่งตีโชว์เลยแล้วใครจะซื้อก็ซื้อตรงนั้นมีศูนย์แลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยรัฐบาลส่งเสริมเนี่ย
อืม ถ้าอยากไปดูจริงก็ค่อยไปลงชุมชนเอา
อืม
อ๋อ
ใช่ไหม ก็อาจจะแบบแบ่งไงเขาอาจชุมชนนี้เขาอาจจะมี20คน ก็มาอยู่ตรงศูนย์นี้แค่3คนอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องรายได้ก็ต้องรับประกันนะถูกไหม หรือไม่ก็เอาของจากที่ในชุมชนมาขายที่ศูนย์เนี่ย อันนี้ก็ตีโชว์ไป ใช่ไหมเสร็จแล้วไอ้ที่ทำผลิตก็ทำไปอะไรเงี้ยทำแล้วออกมาขายอะ
อืม
แต่ก็
ไม่เพียงแต่อาชีพการทำขันลงหินของชุมชนบ้านบุแห่งนี้เท่านั้น ที่กำลังประสบปัญหาขาดทายาทอาชีพ ยังมีชุมชนและอาชีพโบราณอีกหลายอย่างที่กำลังจะหมดสิ้นไป การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องจากภาครัฐ การสร้างความรู้และทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับอุตสาหกรรมไทยเหล่านี้ อาจทำให้บรรดาอาชีพเก่าแก่ยังคงอยู่ได้สืบไป
I still remember.